สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนในเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่จะบอกอะไรมั่งนะคะ สำหรับการงานหมอมองว่าเดือนนี้คุณรู้สึกสบายๆนะคะ ชิลๆไปเรื่อยๆกับงานนะ มีความรู้สึกว่า เหมือนมันผ่อนคลายแล้วมันรู้สึกรีแลกซ์ในเดือนนี้ค่ะ มีความไม่เคร่งเครียดนะคะ เหมือนไม่มีตกกังวลอะไร เหมือนว่าทุกอย่างคุณรู้และคุณวางแผนงานและสร้างโครงสร้างไว้ที่ดีแล้วนะคะในเดือนนี้เลยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากเท่าที่ควรนะคะ มาดูในเรื่องการเงินเลยค่ะ หมอมองว่าการเงินในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าอาจจะมีคนการขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรืออาจจะเป็นการที่ไปกู้หนี้ยืมสินนะคะ หรือว่ามีการไม่ใช่ใช้หนี้ใช้สินซึ่งกันและกันเลยทำให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ มาดูสำหรับคนที่มีคู่ครองค่ะ หมอมองว่าในเดือนนี้คุณรู้สึกว่า แฟนจะ support ได้ดีมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะซื้อของขวัญของกำนัลที่ถูกใจหรือว่ามอบสิ่งของให้หรือบางครั้งถึงขั้นจะมอบมรดกอะไรให้บางอย่างเลยนะคะเป็นข้าวของที่มีคุณค่ามากเลยค่ะ สำหรับคนที่โสดนะคะ ไม่มีคู่ครองนะคะ หมอมองว่าในเดือนนี้คุณรู้สึกชิลๆเหมือนว่าฝันอยากจะทำนู่นทำนี่คิดไปต่างๆนานานะคะ แต่วาดฝันไว้แต่ไม่ยอมลงมือทำสักทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักก็ดี หรือว่าในเรื่องที่แบบอยากจะหาเงินเพิ่มขึ้นเยอะๆก็ตามนะคะ แต่หมายถึงว่าแค่คิดแค่ฝันแต่ยังไม่ลงมือทำมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จไม่เห็นผลในเดือนนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับปัญหาด้านสุขภาพนะคะ หมอมองว่าให้ระวังเกี่ยวกับความเครียดนะคะ หรือว่า อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะเป็นช่วงคออาจจะเคล็ดได้ในเดือนนี้นะคะ เวลานอนให้ระวังนะคะอาจจะมีนอนผิดท่าหรือว่าตกหมอนได้นะคะ ในเดือนนี้ ทุกอย่างปัญหาสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงและกังวลมากนะคะ ก็คือลดความเครียดลงทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้หน่อยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะ การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ และดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ